ฝันเห็นน้ำค้าง การเสี่ยงโชคจงแสวงโชคจากที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน ช่วงมารผจญ ระวังการกลับบ้านดึกๆ และหลีกเลี่ยงการไปงานศพ ระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจะแตกหักสูญหาย ความรัก คนโสดอดใจรอหน่อย เพราะช่วงปลายปีนี้ มีแววได้โคแก่มาเป็นคู่แน่ๆ ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความลับถูกเปิดเผย ช่วงนี้คนรักของคุณมีอาการแอบงอน ให้คุณอดทนและควรจะคุยกันดีๆ ดวงการเงินการงาน มีคนจ้องทำร้ายหรือขโมยข้าวของ ต้องระมัดระวังให้ดี ควรระวังข้าวของมีค่าจะเสียหาย เครื่องจักรที่จำเป็นต่ออาชีพของคุณจะชำรุด จนต้องซื้อใหม่ จะมีอุปสรรคเรื่องคนและการเดินทาง ต้องเผื่อเวลาสำหรับการนัดไว้เสมอ เลขนำโชค แปด เจ็ดห้า ห้าสาม แปดหนึ่งแปด เก้าเก้าแปด เก้าแปดศูนย์
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ